วัตถุปริศนาเจาะทะลุกระจกร้านทองสร้อยทองเสียหาย2เส้นตำรวจเร่งตรวจสอบสาเหตุ ร้านทองผวาอยู่ดีๆมีวัตถุไม่ทราบชนิดเกิดเสียงดังเปรี้ยงแล้วพุ่งเข้าทะลุกระจกหน้าร้านผ่านเข้าไปยังกระจกตู้ทองความแรงทำสร้อยทองขาด2เส้นเปิดกล้องวงจรปิดดูมึนตึ๊บยังไม่ทราบว่าเป็นอะไรมาจากไหนตำรวจยังไม่ฟันธงว่าเกิดจากอะไรแจ้งกองพิสูจน์หลักฐานเร่งตรวจสอบ จากกรณีเกิดเสียงดังที่ร้านทองเยาวราชเลขที่ 188 ตำบลม่วง 30 อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานีตรวจสอบพบว่ากระจกหน้าร้านแตกเศษกระจกกระเด็นไปใส่ตู้กระจกที่แขวนโชว์ทองสร้อยทองได้รับความเสียหาย2เส้นด้านเจ้าของร้านเข้าแจ้งความไว้แล้วส่วนกล้องวงจรปิดก็ไม่ได้พบสิ่งผิดปกติ ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากนายพัชรพล เสนงามผู้จัดการร้านทองเยาวราชเผยว่าเมื่อเวลาประมาณ 11:00 น.วันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมาตนได้ยินเสียงดังแรงมากที่หน้าร้านจึงออกไปดูพบประตูทางเข้าเป็นรอยคล้ายกระสุนปืนทะลุเข้ามาในร้านออกไปดูก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆทั้งนี้รอยที่ประตูคล้ายกระสุนปืนตนจึงได้เดินสำรวจภายในร้านทุกมุมเพื่อหาหลักฐานแต่ก็ไม่พบกระสุนปืนจึงได้เข้าแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรม่วง 30 เพื่อให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
ก็ตอนนี้ได้เก็บหลักฐานไปครบทุกอย่างและจะส่งเจ้าที่เข้ามาเพิ่มอีกในวันน่าจะเป็น ไม่แน่ใจได้เป็นวันจันทร์นะครับมาเก็บหลักฐานว่าจะเกิดเป็นพวกเขม่าเป็นอะไรหรือเปล่านะครับผมตรงนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า ตำรวจเขาจะดำเนินยังไงแต่คิดว่าตอนนี้คงได้คลิปแล้วครับเพราะว่า ทางร้านข้างๆก็ให้ความร่วมมืออย่างดีมากครับในการส่งคลิปให้ช่วยเหลือกัน
ด้านพันตำรวจเอกพรศักดิ์เหลือนาคผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรม่วง 30 กล่าวว่าหลังเกิดเหตุเมื่อวันที่ 22 กันยายน 2566 ที่ผ่านมาตนได้ลงพื้นที่สอบสวนหาข้อเท็จจริงซึ่งตอนนี้ยังไม่ตั้งประเด็นอาจจะเป็นวัตถุเคลื่อนที่เร็วหรือมีเศษหินกระเด็นมาจากรถที่วิ่งผ่านไปมาหน้าร้านอย่างไรก็ตามต้องรอผลจากกองพิสูจน์หลักฐานเสียก่อนแต่ก็โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
อันนี้ก็คือ เมื่อวันที่ 22 กันยาในเวลาประมาณ 11 นาฬิกาครับที่ร้านทองเยาวราช ตำบลม่วง30อำเภอม่วง30เนี่ยเจ้าของร้านขณะที่นั่งขายของอยู่ก็ได้ยินเสียง กระจกแตก เสียงกระจกหน้าร้านแตก ก็เลยดู กระจกหน้าร้านแตกเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ตรวจสอบมีเศษกระจกกระเด็นไปโดนสร้อย เสียหาย2เส้น หลังจากนั้นก็ ตรวจสอบค้นในร้านเนี่ยยังไม่พบวัตถุอะไรไม่ว่าจะเป็นก้อนหินหรือหัวกระสุนเนี่ย ที่อยู่เข้ามาในร้าน ตรวจสอบโดยละเอียดแล้วก็ยังไม่เจอก็คงต้องอาศัยวทเดี๋ยวมาตรวจอีกทีหนึ่งคราวนี้ก็บริเวณที่ตั้งของร้านเนี่ยก็ยังอยู่ในภายในเขตเทศบาลซึ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นตลาดสด ที่มีคนพลุกพล่านอยู่จากเช้าจนเย็นนะครับ
อืก็น่าตอนนี้เราตั้งประเด็นอะไรบ้างไหมครับ
โดยส่วนตัวของแกเนี่ยก็คือประกอบอาชีพค้าขายร้านทองคำเนี่ยก็ไม่มีปัญหาหรือข้อขัดแย้งอะไรกับคนกับลูกค้าหรือว่าบ้านข้างเคียงนะครับก็ประเด็นเรื่องโกรธแค้นอะไรเนี่ยก็ไม่มียังไม่มีเป้าชัดเจน
อืม
อันนี้ทางตำรวจก็ยังต้องคงจะต้องอาศัยวิทยาการมาตรวจสอบที่เกิดเหตุว่าสาเหตุที่แตกนี่เกิดจากอะไร ส่วน ในการไล่วงจรปิดเนี่ยก็ไล่นะครับก็มีรถสองคันเนี่ยในช่วงที่เกิดเหตุที่ผ่าน
อืม
ฝั่งตรงข้ามเป็นตลาดนะครับถ้าเกิดคนจะมายิงเนี่ยต้องมีชาวบ้านหรือคนที่อยู่ในตลาดรู้เห็นแน่นอนเพราะมุมมันแคบมันไม่สามารถ เปิดมุมการยิงนี้ ให้มากได้กว่านั้นนอกจากในจุดตลาดจุดเดียวเลย
อืมจากประเด็นตรงนี้นี่น่าจะเป็นการต้องมากับ เกี่ยวกับ รถยนต์ที่วิ่งสัญจรไปมา ในการคึกคะนองตรงนี้หรือเปล่าครับ
ก็ยังไม่ตัดประเด็นครับก็ กำหนดประเด็นไว้อยู่ก็ต้องหาไล่ข้องไล่ จากพยานหลักฐานข้างๆเนี่ยทั้งหมด
อื
ก็คือประเด็นทั้งหลายเนี่ยเรายังไม่ตัดสักประเด็นเลย
ม อืม
ก็ต้องกวาดรวมทั้งหมดก่อน
ครับส่วนความเสียหาย
ก็มีกระจกหน้าร้านบานเดียว
อืม
ครับแล้วก็สร้อยที่โดนเศษกระจกบาด สองเส้น ครับ ไม่มีคนเจ็บไม่มี ผู้เสียชีวิตใดๆทั้งนั้นนะครับ